สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง ไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆก็คืออยากอวดนั่นแหละ จากสถานการณ์โควิดที่ที่เกิดขึ้นมายาวนานเนาะ ตอนนี้ถ้านับนับไปก็ work from home มาเกือบเกือบปีแล้ว ทีนี้ work from home เนาะ จากตอนแรกที่ในห้องไม่มีอะไรเลย ไม่มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานเลย เวลานั่งทำงานอย่างแรกก็ต้องหาโต๊ะทำงานก่อน เพราะนั่งทำงานแล้วมันไม่สบาย ต้องนั่งทำงานทั้งวันมันก็ปวดหลัง accessory มันก็จะตามมาเรื่อยๆ อย่างแรกโต๊ะ อ่ะพอมีโต๊ะนั่งทำงานปุ๊บ เฮ้ย นั่งทำงานไปนานๆ จอโน้ตบุ๊กก็เล็กๆ เราก็เฮ้ยทำงานทั้งวันประมาณวันละอย่างน้อยสิบชั่วโมง ชักไม่ไหวแฮะ ตาเริ่มตาเริ่มไม่ไหวก็ต้องจ้องตาเล็กๆ accessory ถัดมาก็คือจอมอนิเตอร์จ้า เราก็ได้จอมอนิเตอร์ใหญ่ๆมาตั้ง หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เฮ้ยมันก็ยังบางช่วงจังหวะมันก็จะแบบว่ามืดๆอะไรอย่างนี้เนาะ accessory ถัดมา คุณชายจัดมาให้ คือสิ่งนี้จ้า เอาไว้ติดจอคอมอะแบบเป็น lamp เพิ่มแสงไฟ แต่อันนี้วันนี้เราไม่อวดนะ ไม่มีของข้างในเพราะว่าแกะใช้ไปแล้วอ่ะแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ จะนั่งทำงานยังไงล่ะมีจอใหญ่แต่พิมพ์พิมพ์บน pad ของโน้ตบุ๊กมันก็ดูแก้ๆกังๆแฮะ โดยส่วนตัวแล้วอะคืออย่างบางคนอะเขาก็จะชอบใช้สองจอเนาะ จอนึงเป็นจอคอมอีกจอนึงก็คือเป็นจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆสลับไปมา แต่โดยส่วนตัวแล้วอะชอบใช้จอเดียว เพราะว่าใช้สองจอสลับไปมาไปมาเอียงๆอย่างนี้นานๆ เมื่อยคอ อันนี้คือ accessory ล่าสุด ที่คุณชายจัดมาให้ และเราจะมาแกะอวดกันวันนี้นะคะ อยากเห็นยังว่าคืออะไร แกะกันเลยเนาะ หาคัตเตอร์ไม่เจอ ใช้นี้แทนแล้วกันเนาะ น่าจะแก้ขัดได้ งานอวดก็มา เอาจริงนะ work from home เนี่ย เสียตังค์ไปหลายอย่างแล้วจากการที่ต้องเอาเงินส่วนตัวมาเพื่อมาทำงานที่บริษัทเนี่ยนะ และอันนี้เป็นสิ่งล่าสุดที่เราเสียตังค์ให้มัน เพื่องานที่เรารัก รักใช่ไหม <laughs> รักจ้า เฮ้เฮ้เนาะคือสิ่งนี้ถูกแล้วใช่ใช่ใช่ต้องระวังนะซูซ่าไงมันหล่นเดี๋ยวมันจะพังตั้งแต่ยังไม่ใช้ คืออะไรเอ่ย นี่จ้า มันคือ Keychron K โฟร์ นะคะ มันคือ keypad นั่นแหละ เห็นเขาบอกกันว่า เทพมาก เป็น wireless ด้วย แล้วก็เป็น Mechanical Keyboard ซึ่งคนที่เขาพัฒนามาเนี่ย เขาพัฒนามาด้านของของคีย์บอร์ดโดยเฉพาะเลย แล้วก็ไอตัวแป้นพิมพ์ตรงเนี้ย มันจะเป็น mechanic อะแล้วเวลากดไปมันก็จะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็ในรีวิวเขาก็บอกว่า เนี่ยมันจะมีแสงไฟด้วยนะ ปรับระดับแสงได้ด้วยตั้งกี่แบบก็ไม่รู้ สรุปเราจะมาทำงานหรือเราจะเล่นวะ แกะกันต่อ เอาจริงตอนแรกก็เหมือนไม่อยากได้นะ แต่พอได้มาก็ก็ตื่นเต้น เป็นยังไงหนอ อืม กล่องชนะเลิศมากแบบโคตรดูดีมีสกุล อันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นแมนนวล ว่าแบบเออมีอะไรต้องกดอะไรยังไงวะเนี่ย แล้วไปก่อน มาเร็ว อันนี้เป็นเป็นปุ่ม คือ Keychron เขาจะมีปุ่มสามระดับ มีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็ความมันความแตกต่างแต่ละปุ่มก็คือเวลากดลงไปอ่ะมันจะมีความดังไม่เท่ากัน มันก็จะมีตั้งแต่เสียงเบา เสียงกลางแล้วก็เสียงดัง แล้วแต่ความมันของแต่ละคนว่าต้องการความมันประมาณไหน ซึ่งของเรานั้น สาวรักสงบ เราก็เลยเลือกมาเป็นแบบเบาๆ เบาที่สุด เพราะถ้าเดิมเวลาโหมดปกติแล้วเสียงมันเบา ถ้ามันเกิดดังขึ้นมานั่นคือเราโมโห นี่สวยไหม มาดูกันมันเบาจริงไหมนะ คือตัวตัวแพดอะตัวคีย์บอร์ดอะมันหนักนะ มันไม่เบา แต่หมายถึงความเบาที่ว่าคือตอนกดปุ่มลงไป ความดังก็จะประมาณเนี้ย จะได้ยินถึงไหมนะ ได้ยินไหม เนี่ยเบาแล้วนะ เราคิดดูว่าอีกสองระดับที่ ระดับกลางกับระดับ ระดับแรงอะมันจะขนาดไหน เนี่ยถ้าเวลาพิมพ์เนาะพิมพ์กลับด้านแล้วกันนะ เนี่ยเบาจ้ะ เพลิดเพลินเจริญใจ สวย ตอนนี้ยังรีวิวไม่ได้ว่าใช้ดีไหม เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ เอาไว้ดีไม่ดีไง เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูอีกทีนะจ๊ะ ไม่เหอะนะ เปิดมาใช้แล้ว นี่เราเปิดคอมมาลองแล้วว่าเราจะใช้ได้ไหม คือโน้ตบุ๊กเราเก่าอะนะ เราก็เลยแบบว่าค่อนข้างเครียดว่าฉันซื้อของดีมาแล้วฉันใช้ได้ไหมนะ ซึ่งไอตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะ มัน support ทั้งเคเบิลแล้วก็บลูทูธนะคะ แต่ทีนี้ เครื่องเราอะ เก่าไง เดี๋ยวเราลองแบบเคเบิลดีกว่าเพื่อความชัวร์ ซึ่งอันนี้เราเสียบสายแล้ว แต่ถ้าใครใช้ wireless ได้ก็ไม่ต้องเสียบสายนะจ๊ะ ลุ้นกันทุกคน เครื่องฉันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์นะ ลองฟังเสียงนะ อันนี้คือระดับเบา เพราะเราซื้อมาแบบเบานะทุกคน อุ้ยคีย์บอร์ดมันนุ่มมากอะ่ะ เอาจริง เสียงเบาก็เพราะนะ เราชอบ เฮ้ยนุ่มอะ ซื้อมาแล้วทุกอย่างต้องดี อันนี้เลิศ ใช้ได้เลย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเราพิมพ์คำว่าอะไรว่าเราพิมพ์มั่ว <laughs> และอันนี้นะคะด้วยความที่มันเป็นคีย์บอร์ดแบบที่เป็น mechanic เนาะเมื่อกี้ที่บอกไป ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะ นี่เขามีอุปกรณ์มาให้ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยอยากเปลี่ยนปุ่มไหนอะไรยังไง หรือแม้แต่ตัวที่ซื้อมาเนี่ยเป็นแบบเบาใช่ไหมแต่ถ้าแบบใช้งานไปใช้งานไปเฮ้ยมันไม่มันเลยอยากจะเปลี่ยนให้มันดังขึ้น เราก็เปลี่ยนได้ก็แค่ไปซื้อปุ่มมาเพิ่มนะเพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาแต่ทีนี้ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะหลายปุ่มหน่อยนะสู้ไหม แล้วก็เนี่ยไอตัวคีย์บอร์ดตัวเนี้ยไอตัวที่บอกว่าเปลี่ยนได้อะมีหลายซีรีส์ด้วยนะซีรีส์คริสต์มาสซีรีส์แบบปีใหม่ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเขาทำออกมาเก๋ๆดีงามอ่ะ เนี่ยแล้วนะ ตัวนี้นะความพิเศษของมันก็คือมันมี light effect ด้วยทุกคน คืออย่างตอนเนี้ยมันปิดอยู่ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราจะเปิด คือด้วยความที่ตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยมันต่อกับ Windows เอ้ย เราบอกไปหรือยังนะ ว่าตัวเนี้ยมันต่อได้ทั้งกับ Windows Android Mac แล้วก็ โอ เอส เลย เพราะนั้นคือถ้าเรามีทั้งโน้ตบุ๊กมีทั้ง iPad เราสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถ switch key ได้ด้วยนะ มันสามารถเซตได้ว่า เออ อันนี้เราจะใช้กับ Windows หรืออันนี้เราจะใช้กับกับ Mac อะไรอย่างเงี้ย ดีงาม นี่ แล้วมาดู Light Effect กัน อันนี้เรากด Light Effect แล้วนะทุกคน อันนี้ถ้าอยู่นิ่งๆ มันก็จะเป็นนิ่งๆ เนาะ เดี๋ยวลองมาคีย์กันว่ามันไฟขึ้นไหม อ๋อ อันนี้มันเป็นโหมดที่แบบว่าต้องแบบ กด พิมพ์แล้วสีมันก็จะขึ้น อันนี้เป็นแบบมีหลายสีเนาะ มาดูอันถัดไป นี่ อันนี้มันวิ่งวิ่งวิ่งตามอย่างนี้เลย แล้วเวลากดเป็นไง อ๋อ ตอนกดก็คือไม่มีผลเนาะ มันจะวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆตามแถว อ่ะ เปลี่ยนโหมด ตรึ้ง โอ้โห อันนี้สลับสีมาเลยจ้า เล่นไปเล่นมาก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยน light effect เนี่ย คือ light effect ของเขามีหลายแบบมากนะ คือเนี่ยเท่าที่ลองมาแบบกดไปสิบครั้งก็ไม่ซ้ำเลยอะคือ เข้าใจว่าน่าจะมีแบบประมาณ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ อันนี้หนุก อันนี้หนุก มันแวบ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  คือน่าจะมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ แบบเลย คือเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ไป ไปเลือกโหมดเอาเองได้เลยเนาะเออ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคีย์บอร์ดของเขาจะมีรุ่นที่เป็นแบบ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆน่ะ แบบไม่มีภาษาไทย แล้วก็ มีแบบที่มีทั้งอิงทั้งไทยนะ ซึ่งอันที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือ แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกภาษาไทยใช่ไหมเออ แล้วก็มันก็จะมีสองแบบอีก นอกจากภาษาแล้วก็จะมี numpad ด้วย ซึ่งก็จะมีรุ่นที่หดสั้นกว่านี้จะไม่มี numpad แต่อย่างเราจัดเต็มจ้า เรามี numpad ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบ ครบเครื่อง ที่ระดับเบา แต่เราว่าแค่เสียงเบามันก็มันก็ดังอยู่นะ คือถ้าคีย์มันๆเนี่ย คนข้างๆก็อาจจะรำคาญได้อยู่ ไม่อยากคิดสภาพเลยว่าถ้ามันเป็นคีย์บอร์ดแบบที่ระดับดังสุดอะมันจะดังไปแบบสามบ้านแปดบ้านปะวะ ดีงาม และพูดมาจนถึงจุดนี้ ทุกคนอยากรู้ค่าตัวของน้องแล้วใช่ไหม อ่ะ ไปดูกันเลยสำหรับตัวนี้มีทั้งไทยทั้งอิง และมี numpad ด้วย ราคาเท่าไหร่กันนะ และสำหรับการที่จะบอกว่าอีตัวเนี้ยนะ มันดีหรือไม่ดี สำหรับการใช้งานเรายังบอกไม่ได้เนาะเพราะว่าก็เพิ่งเห็นว่าแกะกล่องออกมายังไม่ได้ใช้งานจริง แต่ถ้าสำหรับ first impression เนาะ เราชอบดีงามแค่สัมผัสของปุ่ม เราก็รู้สึกว่าปุ่มมันนุ่ม แล้วเวลากดลงไปเนี่ยมันก็เด้งรับมือด้วยนะ แล้วก็ เสียงก็ไพเราะเพราะพริ้ง ส่วนในเรื่องของการใช้งาน ถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกอีกทีนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปกันนะ
ทุกคนเขามีปุ่มแถมมาให้ด้วย เราเพิ่งไปรื้อเจอ ก็มีมาประมาณห้าปุ่ม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปุ่มแบบพื้นฐานที่เราไอ้นี่กันบ่อยๆเนาะเฮ้ยแล้วมันมีปุ่มไอ้นี่ ปุ่มไอ้ตัว light effect เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดีกว่า นี่ light effect อันนี้นะ อันที่มันให้มาตั้งต้นอ่ะมันจะเป็นแบบก็วิธีการเนาะ เอาไอ้เครื่องมือที่เขาให้มาเนี่ยสอดเข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บอุ้ยแรงไปหน่อยขออภัย นี่แล้วเราก็เอาอันนี้ที่เราจะเปลี่ยนเสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่ เปลี่ยนปุ่มได้เดี๋ยวลองทดสอบสิ นี่ไฟติดจ้า เออมันก็เปลี่ยนไม่ยากนะทุกคน เราว่ามันก็โอเคอยู่ แล้วก็นอกจากนั้นที่เขามีแถมมาให้เนาะก็จะมีปุ่มเนี่ยปุ่มพื้นฐานก็จะมีปุ่ม escape มีปุ่ม alternate ปุ่มปุ่ม alternate แบบสั้นแบบยาว แล้วก็ปุ่มไอเนี้ยปุ่ม window ป่ะ เออดีดีดีแล้วก็ปุ่มอื่นๆถ้าแบบใครอยากเปลี่ยนก็ไปซื้อปุ่มเปลี่ยนเองได้เลยเปลี่ยนไม่ยากลองแล้ว